ก่อนที่จะมีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับบอกว่าระหว่างการประชุมครม.ในวันนี้นะครับได้ตรวจสอบการมอบอำนาจรักษาการนายกเพราะเดิมรองนายกอันดับหนึ่งคือนายภูมิธรรมเวชยชัยครับแต่เนื่องจากนายภูมิธรรม มีรับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับและเมื่อยังไม่มีการถวายสัตย์ปฏิญาณจึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ครับจึงต้องให้รองนายกคนถัดไปทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีแทนก็คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ นายชูศักดิ์บอกว่านายสุริยะมีอำนาจเต็มสามารถทำหน้าที่ได้ทุกอย่างครับในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีทั้งการปรับครม.หรือยุบสภาก็ตามพร้อมนำครม.ใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่สามกรกฎาคมนี้ครับรวมถึงตัวของนางสาวแพทองธารนะครับที่จะต้องเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับซึ่งถ้าครม.ใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วจะปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีครับ
นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าการประชุมครม.วันนี้นางสาวแพทองธารไม่ได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษค่ะโดยเฉพาะครม.ชุดใหม่ก็สามารถเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินได้แบบไร้รอยต่อไม่มีสะดุดโดยเฉพาะแรงกระเพื่อมภายในพรรคเพื่อไทยจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่ามีการพูดคุยกันภายในพรรคเรียบร้อยแล้วค่ะ